Action หนึ่งสองสามสวัสดีครับ พวกเรากลุ่มแสงเงาโปรดักชันนะครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหนังสั้นเรื่องโปรเจกต์สุดท้ายนะครับ รายการต่อไปขอให้พิธีกรรับหน้าที่ต่อครับ
ครับต่อไปจะเป็นการนำเสนอนะครับก็คือแนวคิดหลักนะครับก็คือจะใช้เรื่องราวเหนือธรรมชาติของคำสาปนะครับก็คือจะเป็นลักษณะของความกดดัน ความไม่เป็นธรรมในระบบการศึกษาที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมนะครับแรงบันดาลใจมาจากประสบการณ์นักศึกษาที่เผชิญกับความกดดันและแรงกดดันจากโปรเจกต์จบการศึกษานะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องย่อนะฮะก็คือเอ่อพิมพ์เป็นนักศึกษาปีสี่ที่ทำงานพาร์ทไทม์อย่างหนักแต่ทำโปรเจกต์เอ่อไม่สำเร็จนะครับทำให้เธอเครียดจนฆ่าตัวตายและกลายเป็นคำสาปของโปรเจกต์ปีสี่หลายปีต่อมาเมย์และเพื่อนๆนะครับกำลังเร่งทำโปรเจกต์จบท่ามกลางข่าวลือของคำสาป หลังจากเบลเกือบเสียชีวิตเมย์เริ่มสืบหาความจริงและพบว่าพิมพ์เป็นใครเธอจึงตัดสินใจทำโปรเจกต์ให้พิมพ์จนเสร็จ เพื่อปลดปล่อยคำสาปในตอนจบมีเพียงเมย์คนเดียวนะครับที่จบการศึกษาและและโปรเจกต์ที่ทำให้พิมพ์ ก็คือเป็นโปรเจกต์ของตัวเองนะฮะแรงบันดาลใจมาจากนักศึกษาที่ต้องเผชิญกับความเครียดและแรงกดดันจากโปรเจกต์จบการศึกษานะครับ ครับต่อไปจะเป็นแก่นของเรื่องนะฮะก็คือจะตั้งคำถามเกี่ยวกับระบบการศึกษาที่อาจเป็นต้นตอสาเหตุของความล้มเหลวของนักศึกษานะฮะเน้นความเห็นอกเห็นใจและการเติบโตของตัวละครนะครับเป็นหลัก
ครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ breakdown นะครับ breakdown เราได้จัดเตรียมวันที่ทุกคนสามารถสะดวก แล้วก็ไม่รบกวนการทำงานของแต่ละคนนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นบทภาพยนตร์นะครับ บทภาพยนตร์เราอิงมาจากเรื่องเรื่องสั้นที่คนเขียนบทคนแรกได้แต่งนะครับ แล้วก็เราจะมาเรียงด้วยหลักการ เก้า ภาพนะครับ เป็นบทละครโดยการเห็นภาพ แล้วก็ลงรายละเอียดที่ location แล้วก็ prop และนักแสดงนะครับ โดย cast เราก็จะแบ่งตามบุคลิกของแต่ละคน แล้วก็ลักษณะหน้าตาหรือท่าทางของแต่ละคนนะครับ โดยบทที่เราได้ทั้งหมดจะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ซีนนะครับ อันนี้คือโปสเตอร์หนังสั้นของเรานะครับ
ต่อไปจะเป็น โอเคขออภัยต่อไปจะเป็นเว็บไซต์ในการนำเสนอนะครับ กดกดกดเว็บไซต์แป๊บนึง ใช่ เว็บไซต์นำเสนอ ใช่